สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาเที่ยวทะเล Positano นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าบรรยากาศ Positano นั้นเป็นยังไงบ้าง พื้นที่ทางลงไปทะเลนะคะ ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้า ขายของฝากของที่ระลึก เหมือนกับประเทศไทยค่ะ แต่ว่าเสื้อผ้าทางนี้ก็จะแพงหน่อยเนาะ แต่ก็สวยค่ะ สวยมาก จะเป็นโซนถนนคนเดินนะคะ ตรงนี้ เดินลงไปจนกว่าจะถึงริมหาด เสื้อผ้าที่นี่จะออกสไตล์สีสันค่ะ เขาจะฤดูร้อนเขาจะเน้นสีสันมาก สีสันสดใสเชียวสวยค่ะ สวยมากๆ เป็นผ้าใส่ไปทะเลเนาะ สบายๆ Ciao, dove siamo?
A Positano.
A Positano.
Sì.
Vuoi una foto?
Mi vedo?
Foto?
ที่นี่ก็จะเน้นเป็นมะนาวนะคะ อันนี้เป็นลิมอนเชลโล คือเหล้าผสมมะนาว ก็จะมีพวกเครื่องใช้ที่ตกแต่งด้วยรูปมะนาว เทียน เชิงเทียน
ที่นี่แบบว่า
ที่ทำด้วยมะนาวนะคะ กลิ่นมะนาว มีแต่สิ่งที่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ดูดิเชิงเทียน
Lo senti? No.
Bella, sente il profumo di limone.
Si sente il profumo di limone?
Sì. สวยอ่ะ อยากได้อ่ะ Prego. ชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ ฟ้าสายชอบไหมเนี่ย
Sì, bella.
Che bello. มีแต่สีสันสวยๆทั้งนั้นเลย เราจะดูกันอยู่ภายนอกนะคะ จะไม่เข้าไปในร้านค่ะ ป้องกันโควิดนะ ดูแค่ภายนอกก็พอ
A Positano ci sono tutti questi bohemien, questi che fanno questi bohemien.
Sì.
Ciao, buonasera.
Sai, dove siamo adesso?
Alla spiaggia di Positano.
Spiaggia Positano. Spiaggia ก็คือชายหาดของบ้านเรานั่นเองนะคะ ชายหาดที่นี่จะเป็นหาดเล็กๆค่ะ แต่ก็สวยวิวสวยมาก จะมีที่ชมวิวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ชมวิวกัน Andiamo giù?
Sì,
Dai.
dicevo di sì.
จะเห็นได้ว่าที่นี่ก็จะมีแต่ร้านขายของฝากนะคะ แล้วก็เป็นบาร์ เป็นร้านอาหารนะคะ บ้านที่นี่ก็จะอยู่บนภูเขาชอบทำคนที่นี่ชอบทำบ้านบนภูเขาเนาะ แต่ก็จะวิวดีมากค่ะ มองเห็นทะเลสุดๆ ที่นี่ก็เป็นหาดเล็กๆนะคะ เป็นอ่าวเล็กๆ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นภูเขานะคะ เดินขึ้นมาบนภูเขานี้ไปตามทางลอดผ่านช่องนี้ไปก็จะเป็นทะเลอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมาพอดีแบบรีบๆมากเวลาน้อยนะคะ ตอนนี้ก็ จะเป็นรูปภาพวิวนะคะ ถ่ายได้แค่วิวค่ะ ถ้าสนใจนะคะมาเที่ยวที่ซาเลโนนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวที่ Positano นะคะ เป็นเขตติดต่อระหว่างซาเลโนและนาโปลีค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ